สวัสดีครับทุกคน สวัสดีที่ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับผมกำลังจะพาทุกคนครับเข้าไปยังเรือสำราญนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมครับ Costa Serena ครับเป็นเรือสำราญของสัญชาติอิตาลีนะครับไปดูข้างในครับทุกคนว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับว้าว เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราขึ้นไป ให้ดูครับ ปกติเคยแต่อยู่ข้างนอกครับดูว่าเมื่อไหร่จะตัวเองจะมีโอกาสมีวาสนาไหมครับวันนี้ทุกคนฝันเป็นจริงแล้วนี่ครับและก็นี่ครับเป็นการเดินทางครับโดยการแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัททัวร์อารมณ์ดีครับที่ให้โอกาส ในการเดินทางครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากจริงนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูข้างในแล้วครับภายในเรือนี่ครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับแต่ข้างนอกดูโอโถงดูแบบโหยิ่งใหญ่มากเนี่ยฮะ ครั้งแรกของแอดมินนะครับที่จะพาทุกคนไปรีวิวข้างในครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ที่นอนห้องพักแล้วก็ร้านอาหารครับสถานที่ต่างๆข้างในครับมีอะไรบ้างก็ไปดูด้วยกันครับทุกคน ผู้ชมอันนี้คืออีกด้านหนึ่งที่ผมไม่เคยมาตรงนี้จะให้ดูด้านหลังนะครับของท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังครับทุกคนนี่ฮะ ว้าวน้ำใสมากช่วงนี้ครับทุกคนไม่คิดว่าน้ำจะใสขนาดนี้เลย ให้ดูครับ นี่ครับตู้คอนเทนเนอร์นี่ครับเรือรับส่งสินค้าจะอยู่อีกท่าที่อยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นนะครับน้ำมันจะลึกกว่าตรงนี้ฮะทุกคนให้ดู นี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสักจะบ่ายสามโมงแล้วครับอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆครับเรือสำราญลำนี้ก็จะออกจากที่แหลมฉบังไปยังเกาะฟูก๊กที่เวียดนามแล้วครับเนี่ย ว้าวทุกคนตอนนี้ออกเดินทางแล้วครับออกเดินทางจากท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังแล้วครับให้ดูครับ อันนี้คือท่าเรือ เอ สอง นะครับนี่ครับตอนนี้ก็กำลัง ลำเลียงนี่ครับพวกตู้คอนเทนเนอร์นี่ครับเห็นไหมฮะ มีช่วงบางบางช่วงนะครับที่เรือสำราญเข้าพร้อมกันท่าเรือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ก็ต้องเป็นที่จอดเรือลำสำราญเช่นกันนะครับแต่หลักๆท่าเรือตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรืออ่าขนถ่ายสินค้าครับ ว้าวทุกคนนี่ครับวันนี้ตอนเย็นเป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ สี่โมงเย็นของบ้านเราครับทุกคนให้ดู โอ้ตื่นเต้นจังเลยทุกคนแอดมินได้นั่งเรือครั้งแรกนี่เรือสำราญครั้งแรกครับรู้สึกประทับใจมากเลยให้ดูครับทุกคนนี่ครับ โอ้ นี้อาจจะไม่สวยครับทุกคนเพราะว่าอันนี้มันย้อนแสงนะครับนี่ครับนี่ครับเราเดินทางออกจากแหลมฉบังครับก็จะไปถึงที่เวียดนามเกาะฟูก๊กนะครับก็ประมาณช่วงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ครับนี่ฮะ ทะเลบ้านเราก็สวยไม่แพ้เพื่อนบ้านเลยครับทุกคนจริงให้ดูนี่ครับ สวยงามมาก ดู port ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ รถยนต์นี่ครับเป็นรถยนต์ที่ผลิตในบ้านเรานี่ครับกำลังรอลำเลียงนะครับเพื่อจะถ่ายถ่ายไปยังเรือบรรทุกสินค้าแล้วก็ออกไปขายจำหน่ายไปยังทั่วโลกเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ เอ็น วาย เค Line ครับน่าจะเป็นเรือที่รอลำเลียงรถบรรทุกเอ่อรถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกเหล่านี้ครับขึ้นไปนะฮะไปยังเรือเห็นไหมครับนี่ครับกำลังถ่ายเรืออยู่ โอ้ ถ้าไม่มีโอกาสมานั่งเรือแบบนี้ก็คงไม่ได้เห็นนะครับว่าแหลมฉบังบ้านเรานะครับดูยิ่งใหญ่แล้วก็แบบดูคึกคักมากจริงเลยครับทุกคนนี่ครับสวยงามแล้วก็ใหญ่โตจริงเลย ผู้ชมโอเคตอนนี้ผมเข้ามาแล้วสวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับดูวุ่นวายมาก โอ้โห ทุกคนตอนนี้จะพาทุกคนมานะครับตอนนี้ผมขึ้นมายังชั้นเก้าแล้วครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศของห้องพักนะครับของเรือนี่ครับของ Costa Serena ครับนี่ฮะห้องที่อยู่คือห้อง เก้าสองสามสาม ครับให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับบรรยากาศจะเหมือนโรงแรมทั่วไปเลยเห็นไหมว้าว ไปดูครับว่าข้างในห้องครับมี Facility หรือมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนี่ทุกคนนี่ฮะ เป็นห้องติดวิวทะเลนะครับให้ดู ห้องก็นี่ครับเป็นเตียงคู่นะครับนอนได้สองคนนะครับเป็นเตียงคู่ให้ดูครับ นี่ครับใช้ระบบคีย์การ์ดนะครับ อันนี้คือห้องน้ำครับทุกคนว้าว ดูสะอาดแล้วก็ดูแบบหรูหราครับเห็นไหมครับนี่ฮะ อันนี้คือห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัวให้นะครับนี่ครับ นี่ครับสี่ผืนด้วยกันครับมีห้องอาบน้ำครับมีฝักบัว shower แล้วก็โถชักโครกครับนี่ฮะห้องน้ำนะครับทุกคน อันนี้คือตู้เสื้อผ้า นี่ครับก็จะมีไม้แขวนให้ด้วย วันนี้ทุกคนจะพาทุกคนมารีวิวนะครับว่านี่ครับใบภายในห้องนี้ครับที่พักของเรือสำราญมีแบบไหนบ้างโอ้มีผ้าเช็ดตัวนี่ครับสำหรับ ไปที่สระว่ายน้ำครับทุกคนนี่ครับนี่มีรองเท้าแตะให้ใส่นะครับระหว่างที่เดินเที่ยวที่นี่ครับนี่ฮะ ให้ดูของห้องนะครับปูพรมนะครับทุกคนจะมีโต๊ะเล็กๆเป็นบาร์นั่งเล่นเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ ใครจะเชื่อว่าเรือสำราญจะหรูหราอย่างนี้ครับทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ครับเตียง เดี๋ยวก่อนที่เรือจะออกจากที่นี่นะครับเราทุกคนต้องมีการซ้อมหนีไฟนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเสื้อชูชีพนะครับในกรณีที่มีเกิดอุบัติเหตุหรือมีสิ่งที่ไม่คาดฝันครับเนี่ย เตียงนอนนะครับสะอาดแล้วก็แบบ ไม่ได้เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปครับถือว่าบรรยากาศดีมากอันนี้คือมีระเบียงด้วยทุกคนที่สำคัญมีระเบียง จะให้ดูครับว้าวแทนแทนแทน โอ้ my god อันนี้ล็อกอยู่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับทุกคน อืม ให้ดูระเบียงครับให้ดูระเบียง โอ้ยทุกคนแอดมินเคยจะเห็นบรรยากาศนั่งยืนแหงนหน้ามองจากข้างล่างครับวันนี้แอดมินมาอยู่ด้านหลังแล้วครับทุกคนมาอยู่บนเรือแล้วครับ นี่ดูครับโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันหนึ่งจะมาอยู่บนเรือสำราญลำนี้ได้ครับทุกคนให้ดู คุณครับพอเราเข้าห้องนะครับน้องพนักงานเสิร์ฟที่นี่ครับเขามาเสิร์ฟที่นี่ครับเป็นคล้ายๆเป็น complimentary ครับเป็นอ่า welcome ให้กับพวกเราครับนี่ครับเห็นไหมครับ Mario Versari น่าจะเป็นอาหารของหวานให้ดูว่าคืออะไรครับอันนี้มีจานสองอันว้าวให้ดูครับหรูหราไหมครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหขนมน่ากินไหมครับ ให้ดูขนมครับทุกคนว้าว นี่ครับฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์ครับน้องเขามาเสิร์ฟที่ห้องเลยครับทุกคนว้าว ทุกคนครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกลางคืนนะครับไปทัวร์กลางคืนครับว่าในเรือสำราญนะครับเวลากลางคืนมีอะไรกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยฮะทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมครับ ตรงนี้นะครับนี่ฮะอันนี้คือชั้นเก้านะครับจะเป็นชั้นพักที่สูงสุดนะครับที่ในเรือสำราญมีครับก็จะมีลิฟต์แก้วครับลิฟต์โดยสารตรงนี้นะครับลงไปยังชั้นล่างจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับนี่ฮะ มีเล้ามีคลับนะฮะมีเปิดเพลงนะครับดนตรีสดนะครับแล้วก็มีโรงละครฮะนี่ฮะให้ดูอันนี้คือโถงกลางนะครับเป็นคล้ายๆกับเป็นเป็น atrium เป็นอควาเรียมตรงกลางครับนี่ฮะชั้นบนนี้ฮะ นี่ครับโปรแกรมนี่ครับ What Happened Tonight นี่ครับก็ นี่ครับจะมี Cupido Bar นะครับก็สองทุ่มนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ Deck ก็คือชั้นนะครับทุกคน Deck ก็คือชั้นสามนี่ครับ Pantheon Atrium นี่ครับเห็นไหมครับสองทุ่มแล้วก็นี่ครับโชว์นี่ครับเป็นโรงละครนี่ครับสามทุ่มนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นดิสโก้นะครับหลังจากโชว์เสร็จแล้วก็สามารถไปเต้นไปดื่มได้นี่ฮะ โชว์วันนี้นะครับเห็นไหมครับสามทุ่มใช้เวลาเดินโชว์ประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็คาสิโนเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับก็จะให้บริการจนถึงเที่ยงคืนเลยครับนี่ฮะ คาสิโนนะครับทุกคนก็จะสามารถเปิดให้บริการเล่นได้ในช่วงกลางคืนนะครับในเวลาที่เรือแล่นอยู่ในน้ำน่านน้ำสากลนะครับถ้าเรือยังแล่นอยู่ในน่านน้ำของไทยหรือว่าของเวียดนามก็ไม่สามารถจะเล่นได้ครับมันต้องอยู่ในส่วนของน่านน้ำสากลฮะ นี่ครับโปรแกรมคืนนี้นะครับก็จะมีประมาณ สามสี่ โปรแกรมครับก็ตอนนี้อีกประมาณ สิบห้านาทีก็จะเป็นโชว์ ของการแสดงนี่ครับ Aqua Dream นะครับ Aqua Dreamer นะครับไปดูด้วยกันครับทุกคนว่าโชว์แบบนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ของ คอสตา นี่เป็นของเรือสัญชาติอิตาลีนะครับการตกแต่งทุกอย่างที่นี่นะครับการดีไซน์ก็จะเป็นภาพวาดอะไรต่างๆที่เก็บแนวสไตล์อิตาลีนะครับเห็นไหมฮะ ผมไม่แน่ใจว่าหินอ่อนในนี้หินแกรนิตนี้เป็นหินอ่อนจากอิตาลีได้ไหมครับแต่ว่ามันสวยงามมากเห็นไหมครับเป็นภาพวาดนี่ครับสไตล์อิตาลีครับสวยงามมากครับทุกที่นะครับจะเป็นแบบนี้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าที่นอนในห้องโรงแรมหรือว่าตามผนังทางเดินครับจะมีรูปแบบนี้ครับเยอะมากเลย เป็นเอกลักษณ์ของทางเรือเลยนะครับนี่ฮะทุกคน ลืมกดลิฟต์ ชั้นสามครับทุกคนให้ดูว้าว I'm sorry
Porte dieci, deck ten.
แม่กดชั้นไหนนะห้าเหรอ อืม ดนตรี
Good evening, ladies. 极具魅力的马戏团表演，险象环生，精彩纷呈。谢谢你的收听。
เริ่มแล้วครับทุกคนดิสโก้ <laughs> นี่ครับโชว์ตรงนี้ครับบาร์นะครับบาร์ตรงนี้นี่ครับก็จะเริ่มแล้วครับทุกคนนี่สนุกสนานกันใหญ่เลย ตอนนี้เราไปดูโชว์กันก่อนนะครับเพราะว่าโชว์อีกประมาณสิบนาทีจะเริ่มแล้วครับ โชว์นี้จะไม่มีระบุที่นั่งนะครับก็คือเป็น first come first serve ครับใครมาเร็วก็จะได้นั่งเลือกนั่งที่ดีๆครับถ้าใครมาช้าถ้าเกิดว่าคนเยอะก็อาจจะได้นั่งที่ไกลๆจากเวทีครับเนี่ย นี่ครับ
ซึ่งวันนี้จะเป็นโชว์ Extra Dreamer Eres Te Amo ขอให้ทุกท่านสนุกกับโชว์ในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ดูบรรยากาศที่โรงละครนะครับนี่ครับโชว์ก็เริ่มประมาณสามทุ่มครับใช้เวลาประมาณที่ผมบอกครับ ครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีครับนี่ฮะคนเริ่มเยอะแล้วโอ้โหไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้ครับ
Agro Dreamers for this uh, amazing performance. Eclissi d'Amore. Thank you.
อีกครั้งหนึงครับรายการให้กับนักแสดงทุกคนเลยครับผม
Wonderful.
โชว์จบแล้วครับทุกคนนี่ครับเป็นไงบ้างโชว์สนุกไหมฮะ ก็พรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นโชว์อะไรครับ เพราะว่าแต่ละวันจะจะไม่เหมือนกันครับทุกคน